Your team has destroyed a tower.
Retreat! Here we go!
You have defeated an enemy.
Can't stop me!
You have defeated an enemy. Tower.
Your scalp is mine!
Bloodbath. An ally has been defeated. Double kill. Legendary. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Boo Boo Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม ROV นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการเล่นเจ้าตัวเอลสุนั่นเองหลังจากที่หลายๆคนเนี่ยสงสัยนะครับว่าตัวเอลสุเนี่ยมันเล่นค่อนข้างยากใช่ไหมครับ วันนี้ผมเลยมาแนะนำแนวทางการเล่นวิธีใหม่อีกวิธีหนึ่งสำหรับเจ้าตัวเอลสุนั่นเองนะครับสำหรับคนที่ใช้ skill ซูมหรือว่า skill 2ไม่ค่อยแม่นนั่นเองนะครับเราจะเล่นมาเป็นสายการโจมตีไวนั่นเองนะครับโดยรูนที่เราใส่มานะครับก็จะใส่มาเป็นรูน Awake 10 นะครับ Spirit 10 แล้วก็ Dragon Claw 10 นั่นเองนะครับอาจจะไม่ต้องอาศัยการซูมด้วยความแม่นยำขนาดนั้นนะครับเราอาศัยการโจมตีปกติของตัวเอลสุนั่นแหละครับที่ปกติเนี่ยตัวเอลสุนะครับมันจะโจมตีค่อนข้างช้านะครับ base speed ในการโจมตีของมันเนี่ยจะช้ากว่า carry ตัวอื่นๆค่อนข้างมากนะครับแต่ว่าด้วย passive ของมันนะครับทำให้ damage ของการโจมตีปกติ หรือว่าการโจมตีกายภาพ auto attack ของมันเนี่ยจะโจมตีแรงขึ้นนะครับสร้างความเสียหายกายภาพเนี่ยเพิ่มขึ้นตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ300 กว่าหน่วยนะครับแล้วก็ตัวเอลสุเนี่ยจะได้ ตัวมันเนี่ยจะไม่สามารถตีติด cri ได้นะครับแต่ว่าทุกๆอัตรา cri 1%นะครับมันจะเปลี่ยนมาเป็นค่าพลังโจมตี 3 หน่วยให้ตัวเอลสุนั่นเองนะครับทำให้ตัวเอลสุเนี่ยออกของคริแต่จะตีไม่ติด cri นั่นเองนะครับแต่ว่าจะได้ความเสียหายกายภาพเพิ่มขึ้นมา 3 หน่วยต่ออัตรา cri 1%นั่นเองนะครับ และข้อดีของอีกอย่างหนึ่งของเอลสุนะครับตัวมันเนี่ยสามารถหายตัวได้หรือว่า wind walk ได้นั่นเองนะครับเมื่อตัวเอลสุเนี่ยเดินชิดสิ่งปลูกสร้างหรือว่ากำแพงนั่นเองนะครับและจะทำให้ตัวเอลสุเนี่ยเดินไวขึ้นนะครับ 16-30% ด้วยนั่นเองนะครับก็ขึ้นอยู่กับเลเวลนะครับยิ่งเลเวลเยอะก็ทำให้ตัวเอลสุเนี่ยระหว่างหายตัวเดินไวขึ้นนั่นเองนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆจะสังเกตได้นะครับเวลามันหายตัวเนี่ยตัวมันจะค่อนข้างเป็นเงาๆนะครับยืนเกาะอยู่ตามกำแพงแล้วก็เดินไวขึ้นนิดนึงนะครับจะทำให้ศัตรูเนี่ยมองเห็นค่อนข้างยากนะครับยิ่งเราอยู่ในพุ่มนะครับถ้าศัตรูไม่ได้เพ่งหรือว่าไม่ได้สังเกตดีๆนะครับก็จะทำให้ตัวเอลสุเนี่ยสามารถ wind walk หรือว่าล่องหนได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อดีของการอยู่ในพุ่มอีกอย่างหนึ่งนะครับ skill ที่ 2 ของเอลสุนะครับหรือว่า skill ซูมเอลสุเนี่ยเวลาอยู่ข้างนอกพุ่มใช่ไหมครับมันจะมีเส้นแดงๆบอกนะครับเวลาเราเล็งไปทางไหนนะครับอาจจะทำให้ศัตรูเห็นทิศทางในการเล็งของ skill 2ของเราได้นั่นเองนะครับแต่ว่าเมื่อตัวเอลสุอยู่ในพุ่มนะครับจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่เห็นนะครับเวลาเอลสุกด skill 2ในการซูมนั่นเองนะครับ นะครับสำหรับคนที่ยิงไม่ค่อยแม่นนะครับก่อนอื่นเนี่ยเวลาศัตรูเข้ามานะครับผมจะไม่พยายามซูมนะครับผมจะใช้การ auto attack หรือว่าการโจมตีปกติก่อนนั่นเองนะครับยิงไปเรื่อยๆนะครับต่อศัตรูไปเรื่อยๆนะครับจังหวะที่เอลสุเนี่ย ยิงธรรมดาหรือว่า auto attack ไม่ถึงนะครับเราค่อยใช้ skill ที่ 2 เพื่อในการซูมหรือ last shot นั่นเองนะครับถ้าเราโชคดียิงโดนก็อาจจะสามารถปิด job หรือว่า kill ฝั่งตรงข้ามได้นั่นเองนะครับก็เป็นอีกแนวทางการเล่นแนวทางหนึ่งนะครับที่ทำให้ตัวเอลสุเนี่ยเล่นได้ง่ายมากขึ้นนะครับแต่ว่าเพื่อนๆก็ต้องค่อนข้างชำนาญในการยืน position นิดนึงนะครับเพราะว่าตัวเอลสุเนี่ยเป็นตัวที่ไม่ค่อยมี mobility ชัดเจนในการหนีนะครับทำให้ตัวมันเนี่ยเล่นค่อนข้างยากนะครับนอกจาก skill ultimate ของมันนั่นเองนะครับ เรามาดู skill ที่ 1 กันบ้างดีกว่านะครับ skill ที่1เนี่ยเรียกว่า skill Sentinel นะครับหรือว่า skill ที่ทำให้ตัวเอลสุเนี่ยสามารถเปิด map เปิดแผนที่ได้นั่นเองนะครับเมื่อเอลสุเนี่ยเห็นไหมครับเวลาวางนะครับมันจะมีวงกว้างบอกอยู่นะครับและทำการเปิด map นะครับไม่ว่าศัตรูจะอยู่ในพุ่มหรืออยู่ตรงไหนของในวงกลมที่เอลสุปักหวาดหรือว่าปักเจ้าตัวกับดักไว้นะครับตัวเอลสุเนี่ยจะเห็นฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยมันจะได้ค่าสถานะติดตัวด้วยนะครับทำให้ตัวเอลสุเนี่ย ได้รับค่าเจาะเกราะเพิ่มขึ้น 7%นะครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างมีประโยชน์เลยนะครับในส่วนของ skill Sentinel ของเอลสุนะครับได้ทั้งค่าเจาะเกราะแล้วก็สามารถเปิด map ได้นั่นเองนะครับเห็นไหมครับเวลาเล่นเอลสุในสายนี้นะครับ Rune Awake เนี่ยผมจะค่อนข้าง ในการยืนยิงธรรมดาซะมากกว่านะครับจะทำให้ตัวเอลสุเนี่ยเล่นได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับง่ายกว่าการซูมจากระยะไกลมากๆเลยนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากลองซูมนะครับก็จังหวะไหนที่เราไม่สามารถเข้าไป auto attack ได้นะครับเราสามารถซูมจากระยะไกลหรือว่านอกป้อมได้นั่นเองนะครับอย่างจังหวะนี้เห็นไหมครับเราซูมโดนเจ้าตัววิโอเลตฝั่งตรงข้าม2ช็อตเนี่ยก็เรียกได้ว่าเลือดเนี่ยหายไปค่อนข้างเยอะเกือบตายแล้วนะครับแล้วก็ใช้การ auto attack โจมตีธรรมดาก็ได้นะครับเนี่ยครับ เราใช้การ auto attack ธรรมดามันก็โคตรจะแรงแล้วนะครับสำหรับตัวเอลสุเนี่ยด้วย base damage ที่มันหนักหน่วงแล้วก็แลกมาด้วยการโจมตีที่มันช้านะครับเราเลยทดแทนมาด้วยเจ้า rune ความเร็วโจมตีนั่นเองนะครับแล้วของที่เราออกมาก็จะเป็นของเซตความเร็วนั่นเองนะครับในส่วนของ skill ที่2นะครับเรามาอธิบายคร่าวๆกันอีกรอบดีกว่านะครับเรียกว่า skill Snipe นะครับเป็นการกดค้างนะครับแล้วตัวเอลสูเนี่ยจะซูมเป็นวงแคบๆเป็นรูปกรวยลงมานะครับยิ่งกดนานนะครับตัวเอลสูเนี่ยจะยิ่งซูมแม่นขึ้นนั่นเองนะครับเป็นเส้นตรงนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายกายภาพนะครับที่ 1,000 ถึง 1,600 หน่วยนะครับบวกกับอีก 240% ของค่า AD นั่นเองนะครับทำให้ตัวเอลสุเนี่ยสามารถซูมได้แม่นมากขึ้นในจังหวะที่กดประมาณ 1-2 วินั่นเองนะครับแล้วก็ถ้ายิงโดนตัวศัตรูหรือว่าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเห็นไหมครับเลือดเขาจะลดค่อนข้างเยอะนะครับแล้วทำการ slow ศัตรูฝั่งตรงข้ามด้วยนั่นเองนะครับระยะเวลาสั้นๆนะครับ 90% เป็นเวลาระยะเวลา 0.5 วินั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ skill ที่ 3 หรือว่า skill ultimate ของเอลสุนะครับเรียกว่า disengage นะครับเป็น skill การยิงและตัวเอลสุเนี่ยจะกระโดดถอยหลังนะครับเรียกได้ว่าเป็น skill เดียวที่ทำให้ตัวเอลสุเนี่ยมี mobility ในการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า หรือเคลื่อนที่ไปข้างหลังตามทิศทางที่เรายิงนั่นเองนะครับแล้วก็ skill นี้เนี่ยถ้ายิงโดนศัตรูนะครับจะสร้างความเสียหายกายภาพนะครับที่ 500 ถึง 900 หน่วยนะครับบวกกับสเกลอีก 168% ของ AD นั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าศัตรูโดนยิงด้วยสกิล ultimate ของเอลสุนะครับ จะทำการ slow ศัตรูลง 30%นะครับ เป็นระยะเวลา 2 วินั่นเองนะครับ และทำให้ตัวเอลสุเนี่ยวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะครับ 20%เป็นเวลา 2 วินั่นเองนะครับทำให้ตัวเอลสุเนี่ยสามารถใช้สกิล ultimate หนีหรือว่าใช้สกิล ultimate ในการพุ่งเข้าหาศัตรูฝั่งตรงข้ามก็ได้นะครับ ในจังหวะที่ตัวเอลสุเนี่ยเดินเข้าไปไม่ถึงแล้วนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับไอการยิงสกิลที่ 2 ของเอลสุเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างยากสำหรับหลายๆคนนะครับ ผมก็อาจจะไม่ได้ชำนาญหรือไม่ได้แม่นยำอะไรนะครับ ผมเลยมาคิดค้นวิธีหรือว่าแบ่งปันวิธีการเล่นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่สามารถเล่นได้สำหรับคนที่อยากเล่นตัวเอลสุนั่นเองนะครับ เพราะว่าตัวเอลสุเนี่ยเป็นตัวที่ damage ค่อนข้างหนักหน่วงนะครับ เราก็เลยเน้นมาเป็นการโจมตี auto attack ธรรมดาที่โจมตีค่อนข้างจะไว ให้ ทำให้ตัวเอลสุเนี่ยเล่นได้ง่ายมากขึ้นนะครับในเซตนี้นั่นเองนะครับ เรามาต่อกันที่ไอเทมกันบ้างดีกว่านะครับไอเทมเซตที่ผมเซตมาในเซตการโจมตีไวนะครับจะเป็นชิ้นแรกนะครับเราจะออกมาเป็นเจ้าตัว War Boot นั่นเองนะครับทำให้ตัวเอลสุเนี่ยมีค่าความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับชิ้นต่อมานะครับเราออกมาเป็น Fenrir Tooth นะครับที่ให้ค่าความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นมาอีก 30 นะครับแล้วก็ทำให้ตัวเอลสุเนี่ยมีอัตราการดูดเลือดเพิ่มขึ้น 10%ด้วยนะครับหลังจากที่patch นี้นะครับ Omni Arm เนี่ยไม่มีค่าดูดเลือดแล้วนะครับผมก็เลยไม่เน้นที่จะออก Omni Arm แทนนะครับเราเลยออกมาเป็นเจ้าตัว Fenrir Tooth นั่นเองนะครับทำให้เอลสุเนี่ยยิงแรงมากขึ้นนะครับแล้วยิ่ง ศัตรูเนี่ยยิ่งเลือดน้อยเท่าไหร่นะครับตัวเอลสุเนี่ยก็จะยิ่งยิงแรงมากขึ้นด้วยนะครับจากเจ้าตัว passive ของ talon นั่นเองนะครับ ชิ้นต่อมานะครับที่เราออกมานะครับเราออกมาเป็น Fenrir Tooth นะครับชิ้นที่3นะครับที่เราออกชิ้นที่ 3 มาเป็น Fenrir Tooth เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าตัวเอลสุเนี่ยเน้นการโจมตีแรงแล้วก็ไวนั่นเองนะครับเราเลยจึงออกมาเพื่อเร่ง damage ในส่วนของเจ้าตัว Fenrir Tooth ก่อนนะครับทำให้ตัวเอลสุเนี่ยยิงแรงมากๆนะครับในช่วงกลางเกมนะครับชิ้นต่อมานะครับเราออกมาเป็น Ifrit Claw นะครับที่เราออกมาเป็น Ifrit Claw เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่า Ifrit Claw เนี่ยมันมี passive ที่ค่อนข้างดีนะครับด้วย stat ของมันเนี่ยเพิ่มความเร็วโจมตี 30% นะครับมีอัตรา critical 20% อัตรา critical เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเป็นค่า พลังโจมตีให้เจ้าตัวเอลสุได้นั่นเองนะครับทำให้ตัวเอลสุเนี่ยตีแรงขึ้นเพิ่มอีกนะครับคูณ 3 เข้าไปนะครับจาก 20 ก็จะเป็นเท่าไหร่นะครับเพิ่มมาอีก 60 หน่วยนะครับทำให้ตัวเอลสุได้ทั้งความเร็วโจมตี แล้วก็ได้ทั้งความแรงเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับทำให้ตัวมันเนี่ยเหมาะมากนะครับที่จะออกไอเทม Ifrit Claw ชิ้นนี้นะครับถ้าเราเล่นในสายตีเร็วนั่นเองนะครับ
Has been defeated.
แล้วก็ตัว Ifrit Claw เนี่ยมันดียังไงนะครับหลังจากที่มันมี stat ที่เพิ่มความเร็วโจมตีมาแล้ว 30%นะครับมันยังมี passive ติดตัวของ Ifrit Claw อีกอย่างหนึ่งนะครับเมื่อตัวเอลสุโจมตีนะครับเป็นระยะเวลาต่อเนื่องนะครับต่อ 1 ครั้งนะครับครั้งแรกเนี่ยมันจะเพิ่มความเร็วโจมตีให้เอลสุ 10%นั่นเองนะครับต่อ 1 ครั้งนะครับสามารถสะสม stack ได้สูงสุด 5 ครั้งนั่นเองนะครับหมายความว่าถ้าเอลสุโจมตีติดกัน 5 ครั้งนะครับภายในระยะเวลา 2 วินั่นเองนะครับจะทำให้ตัวเอลสุเนี่ยได้รับความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นมาอีก 50%เลยนะครับเรียกได้ว่าตัวเอลสุเนี่ยยิงได้รัวๆเลยนะครับในช่วง late game หรือว่าในช่วงที่สามารถเก็บ stack ของเจ้า Ifrit Claw ได้ครบ 5 ครั้งนั่นเองนะครับมันเทียบกับตัว carry เก่งๆ อย่างเทลอานัสในช่วง late game ได้เลยนะครับถ้าเราออกไอเทมชิ้นนี้มานะครับ ทำให้ตัวเอลสุเนี่ยยิงทั้งรัวทั้งแรงมากๆเลยนะครับในช่วง late game นั่นเองนะครับ ชิ้นต่อมานะครับเราออกมาเป็นเจ้าตัว Bow of Slaughter นะครับหรือว่าไอเทมดูดเลือดใหญ่นั่นเองนะครับไอเทมดูดเลือดใหญ่ที่เราออกมาเพราะอะไรนะครับเพราะว่าตัวเอลสุเนี่ยเราสามารถยืนสู้ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามได้แล้วนะครับในจังหวะที่เราโจมตีไวนะครับหรือว่าโจมตีรัวๆนั่นเองนะครับตัวเอลสุเนี่ยมันมี base damage ที่ค่อนข้างแรงอยู่แล้วนะครับแล้วถ้าเราออกเจ้าตัวดูดเลือดมานะครับไอการดูดเลือดเนี่ยมันดูดเลือดจากการโจมตีปกตินั่นเองนะครับยิ่งเอลสุยิงนัดละพันถึง 2,000 เท่าไหร่นะครับมันก็จะยิ่งดูดเลือดแรงขึ้นมากเท่านั้นนะครับทำให้ตัวเอลสุเนี่ยสามารถยืนโซโล่หรือว่ายืน fight พวกตัว fighter ตัว carry ฝั่งตรงข้ามในช่วง late game ได้ค่อนข้างง่ายนะครับในการออกของเจ้าตัว ดูดเลือดใหญ่หรือว่า Bow of Slaughter อันนี้นั่นเองนะครับ ส่วนชิ้นสุดท้ายนะครับผมออกมาเป็นเจ้าตัวมุรามาสะนั่นเองนะครับเอาไว้เจาะเกราะพวกแท้งฝั่งตรงข้ามนะครับเราจะไม่ออกเป็นเจ้าตัว Blade of Eternity นะครับเพราะว่าเราเน้นการยืน position ที่ค่อนข้าง safe อยู่แล้วนะครับแล้วก็เน้นการฆ่าศัตรูมากกว่านะครับในเซตนี้นะครับหรือว่าถ้าใครไม่มั่นใจนะครับหรือว่าอาจจะออกมาเป็นเจ้าตัว Blade of Eternity เป็นชิ้นสุดท้ายก็ได้นะครับในส่วนของไอเทมก็ประมาณนี้นะครับ มาต่อกันที่พลังแฝงกันบ้างดีกว่านะครับ พลังแฝงที่เราใส่มานะครับ เราจะใส่มาเป็นเจ้าตัว Mark of Frost นะครับ Gunslinger แล้วก็ตายเกิดนั่นเองนะครับ เพราะว่าตัวเอลสุเนี่ยจังหวะที่เราโดนล้วงในช่วงต้นเกมถึงกลางเกมนะครับ ตัวเอลสุเนี่ยยังสามารถกดตายเกิดขึ้นมาเพื่อฟาร์มต่อได้นั่นเองนะครับ ตัวเอลสุเนี่ยถ้าในช่วงกลางเกมถึง late game เนี่ยเป็นเกมตามนะครับ จะทำให้ตัวมันเนี่ยเล่นค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่า damage มันอาจจะไม่สามารถปิด job หรือว่าฆ่าศัตรูได้ง่ายนั่นเองนะครับ เราเลยจึงออกมาเป็นเจ้าตัวตายเกิดนั่นเองนะครับทำให้ตัวเอลสุเนี่ยไม่เสียเวลาในการฟาร์มจังหวะที่เราโดนล้วงหรือว่าจังหวะที่เราตายนั่นเองนะครับ อันต่อมานะครับเราใส่มาเป็นเจ้าตัว Deadly Claw นะครับกับ Raging Inferno นั่นเองนะครับเพื่อเพิ่ม damage ให้เจ้าตัวเอลสุเนี่ยแรงขึ้นมาอีกนะครับเจ้าตัว Raging Inferno ก็จะทำให้ตัวเอลสุเนี่ยโจมตีธรรมดาแรงขึ้นนะครับแล้วก็ Deadly Claw เนี่ยก็จะเพิ่ม stat นะครับทำให้ตัวเอลสุเนี่ยตีแรงขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าคอมโบของการเล่นเอลสุเซตนี้นะครับมันเป็นยังไงนะครับไม่ได้มีอะไรมากไม่ยากเลยนะครับการเล่นเอลสุเซตนี้นะครับคือการเดินเข้าไปนะครับแล้วก็ใช้ auto attack โจมตีปกตินั่นเองนะครับการโจมตีปกติของเอลสุเนี่ยมันแรงนะครับเราเลยจึงไม่ต้องมีคอมโบอะไรมากมายนะครับหรือว่าเราอาจจะใช้คอมโบในการโจมตีปกติไปเรื่อยๆนะครับพอศัตรูเนี่ยเลือดน้อยนะครับเราก็ใช้ skill ที่ 2 ในการ ยิงหรือว่า last shot นั่นเองนะครับหรือว่าในจังหวะที่ศัตรูเดินเข้ามานะครับเราสามารถใช้ skill ultimate นะครับในการหลบศัตรูก็ได้นะครับถ้าศัตรูฝั่งตรงข้ามเป็นเอเลนอย่างเงี้ยเราสามารถใช้ ultimate เพื่อหลบ skill ของเขาได้นั่นเองนะครับถ้าเรากะจังหวะดีๆนั่นเองนะครับ เพื่อนๆสังเกตได้นะเมื่อเราออก Epic Call แล้วเนี่ยตัวเอลสุเนี่ยมันจะโจมตีไวขึ้นมากๆนะครับลองสังเกตดูนะครับเวลาตีเนี่ยมันจะตีรัวๆเลยนะครับเห็นไหมครับโคตรรัวเลยนะสายนี้มันเก่งมากเลยนะครับถ้าเรายืน position ดีๆนั่นเองนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Like กด share กด Subscribe ไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรฝากเพื่อนๆติดตามชมหรือว่าอยากชมคลิปตัวละครไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ